ปังมากนักท่องเที่ยวแห่ดูสมุยซุปเปอร์ไฟมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์เพียบผลตอบรับสุดปังแค่สัปดาห์แรกนักท่องเที่ยวแห่เข้าชมการแข่งขันสมุยซุปเปอร์ไฟมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างล้นหลามรอชมต่อในวันที่ 5 ตุลาคมนี้เป็นนัดที่ 2 จากทั้งหมด 5 นะตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ให้การสนับสนุนจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬามวยไทยรายการสมุยซุปเปอร์ไฟมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์สมุยซุปเปอร์ไฟมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์เพื่อส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะสมุยได้สัมผัสอัตลักษณ์ของแม่ไม้มวยไทยโดยเริ่มครั้งแรกไปเมื่อวันเสาร์ที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนเกาะสมุยการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการการวยีนในฐานะหน่วยงานของรัฐที่จะต้องขับเคลื่อนกีฬามวยไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาได้เล็งเห็นความสำคัญในการใช้กีฬามวยเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่วัฒนธรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศและได้สนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยสมุยซุปเปอร์ไฟท์มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์สมุยซุปเปอร์ไฟมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน 5 ครั้งเริ่มครั้งแรกในวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนี้และในทุกวันเสาร์ของเดือนตุลาคมติดต่อกันอีก 4 สัปดาห์โดยดำเนินการจัดการแข่งขันให้เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการแข่งขันที่กกท.กำหนดให้ซึ่งการแข่งขันรายการนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะสนับสนุนยกระดับค่ายมวยต่างๆให้มีมาตรฐานเพื่อรองรับชาวต่างชาติที่สนใจกีฬามวยไทยเพื่อการท่องเที่ยวและแข่งขันและได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้เพื่อเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมของไทยนี้สู่สายตาชาวโลกต่อไปทั้งนี้ได้มีนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะสมุยในช่วงเวลาดังกล่าวต่างให้ความสนใจเข้าร่วมรับชมการแข่งขันและมีนักท่องเที่ยวสนใจเข้าร่วมฝึกเรียนมวยไทยกับค่ายมวยไทยบนเกาะสมุยอีกด้วยการแข่งขันมวยไทยในรายการสมุยซุปเปอร์ไฟท์มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์สมุยซุปเปอร์ไฟมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ได้เริ่มขึ้นครั้งแรกไปเมื่อวันเสาร์ที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาที่สนามมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยโดยได้รับเกียรติจากชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์รางวัลยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยมาเป็นผู้ประกบคู่มือมวยในรายการโดยในวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมจะมีคู่มวยในการแข่งขันจำนวน 8 คู่เริ่มตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับแฟนๆกีฬาหมัดมวยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านระบบไลฟ์สตรีมมิ่งทางช่องทาง Facebook YouTube และแอปของ T Sport 7 ทั้ง 3 ช่องทางได้อีกด้วย